ได้ป่ะ ลง channel กูมั่งดิเบอร์เกิด สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับโดมล่อ Teen ครับ วันนี้มาพบกับเชฟ เทวดา
มึงถ่ายใกล้กระทะเลย
มันมีแบบไอ้คนที่มันทำแบบไอ้ของพวกจีนไงร้านแบบข้างทางเงี้ยทำแบบเท่ๆอ่ะ ดู ช่างช่างเมนูอะไร เมนูอะไร เมนูอะไร
ฮะ เมนูที่จะทำอ่ะ
เมนูที่จะทำครับ
ข้าวผัด
ข้าวผัดกุ๊กเทวดา
ข้าวผัดเจ้าเลยแบบเวลาให้บอก
ดู บ้า เย้ อืม บ้า ใครไม่ควงควงกระถาเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีควงกระถาเลยเหรอ
มันไม่มีหูนี่
เฮ้ยควงได้เหรอ
มันไม่มีหูเปล่าแล้วก็ยังไงอะ
เคยทำวะเคยเล่นวะ
แต่ยังยังไม่เคยทำเคยเห็นอยู่
เหรอ